ไม้กวาด นะครับผมเป็นไม้กวาดเป็นหญ้าหยังครับนี่
หญ้าแขมค่ะ ดอกแขม
ดอกแขม
จ้า
ได้มาจากไส
มาจาก เลยค่ะ
มาจากเลย
ใช่หลายที่
เฮาไปซื้อมาบ่
มีเลยแล้วก็อยู่อัน ทายุมุกนะคะอหย่างเนาะ ทาอหย่างเนาะมาจากลาว
ชุ่นอยู่
เขามาส่งมาจากลาว
โอ้
ถ้าเป็นลมหรือเปล่า อ๋อพูดถูกเลยนะพนม
อันนี้หลานน้อยนะครับเนี่ย <laughs> ไม้หญ้าแขมดิ
ค่ะไม้กวาดดอกแขม
อ๋อไม้กวาดดอกแขม นี่นะครับพี่น้องผมใส่พี่น้องเบิ่งการเฮ็ดไม้กวาดเด้อครับเด้อซื้อมา ราคา เขาขายจักบาทนี่เฮ็ดขาย
50 บาทค่ะ
50 บาทนะครับ นี่นะ
50 บาทก็คือ
โดนบ่เฮาจั่งได้อันหนึ่ง
ก็โดนค่ะครึ่งชั่วโมง
โดนเติบ
ถ้าครึ่งชั่วโมงประมาณ
เดี๋ยวนะครับ
ปีนึงก็ซื้อเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันนี้คือวิธีการเฮ็ดอ๋อรีดจั่งซี้ ไม้กวาดนะครับผม ใส่เชือกไอ้เป็น พลาสติกเนาะ
ใช่
สติกเป็นพลาสติกมัดของนะครับ เบิ่งวิธีการเฮ็ดเด้อครับ ยากเติบบ่เดะผมว่าการสอดเชือกนะครับ ใส่เชือกเป็นพลาสติกมัดของ เป็นเส้นน้อยๆเนาะ นี่เด้อครับพี่น้องครับนี่ให้พี่น้องเบิ่ง เป็นเชือกเป็นพลาสติกมัดของแนวนี้นะครับผม เนี่ยเอามาใส่ประโยชน์ได้ นี่นะครับ เสียบเข้าไป เคลื่อนสารแบบไหนนี่
แม่เขาไปหาผาไว้เด้อ
บ่ฮู้
บ่ฮู้กัน <laughs>
เพิ่นพาเฮ็ดจั่งซี้ก็เฮ็ด
อ๋อ เขาได้ไปเรียนอยู่บ่
แม่นค่ะ
<laughs> ได้ไปเรียนอยู่ล่ะติ
ค่ะแม่นอยู่
เป็น อุตสาหกรรมครอบครัวนะครับ นี่ครับด้ามไม้กวาดครับผม
เออดึงเลย
ด้ามไม้กวาดด้ามไม้กวาด
แล้วก็เคยเห็นว่าเราจะกล้าหา
อุปกรณ์ก็สิมีกรรไกร นะครับมีด้ามไม้กวาดเบิ่งหั่นล่ะอิหยังนี่
เข็มถักค่ะ
เข็มถัก ก็สิมีเกลียวนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ครัวเรือน <laughs> ง่ายๆเริ่มต้นก็มัดจั่งซี้เลยติ
จ้า
กลมๆจั่งซี้เลย <laughs> มื้อหนึ่งได้จักอันคิดว่า
คิดว่าถ้าราคาก็10 15อยู่ค่ะ
ประมาณ
ค่ะ
10 ถึง 15 อันเนาะต่อมื้อเนาะ บ่ต้องไปเที่ยวไสเด้อครับยุคโควิดเฮ็ดอยู่บ้านเจ้าของนี่แหละครับผม เริ่มต้นจั่งซี้ นะฮะ หญ้านี่เราไปหาเอาหรือเราซื้อมาก่อน
ซื้อ
ซื้อมา
แม่นค่ะ เขาเอามาส่ง
ให้เขาเจ้ามาส่งติ ผมให้พี่น้องเบิ่งหญ้าเด้อครับ เส้นหญ้า เส้นงามนะฮะ บ้านเรามีบ่ฮึ
บ่ค่ะ บ่
บ่มีขายเนาะ
มีก็บ่งามคือทางเลย ทางเชียงใหม่ ลาวก็งาม มาจากลาว
มาจากลาวติ การทำไม้กวาด เราไปขายเองบ่หรือเราหรือไปส่งตามร้านหรือจั่งใดหรือเขามาเอา
ไปส่งเพิ่นค่ะ
อืม นี่นะครับพี่น้องผมให้พี่น้องเบิ่งกัน
แม่
การเฮ็ดไม้กวาดเด้อ
หัวใจผมจะวายเลย
น่าสนใจเด้อครับอาชีพหนึ่ง <laughs> อาชีพน่าสนใจ บ่เคยเห็นด้วยกันว่าก็ได้การเฮ็ดนี่เห็นแต่เป็นกวาดมาโลด เออ ต้องไปเรียนเด้เนาะจั่งสิได้เนาะ ต้องเรียนรู้นะครับผม สมัยเราเป็นนักเรียนเราก็ เรียนอยู่เดะแต่ว่าเขาใช้หญ้าอิหยังก็หญ้าอีเป้งบ่เนาะ ใช้หญ้าเป้ง แต่ก็บ่มีดอกซุมื้อนี้บ่มีแล้วครับ นำทุ่งนำนาเราบ่ค่อยมีแล้ว โอ้สอดมาจั่งซี้ เดี๋ยวมันก็คือง่ายๆเนาะ
แม่น ง่าย
คันเป็นแล้วแต่ว่าคันเฮ็ดแล้ว
แต่พอเฮ็ดแล้วก็ ถ้าผู้เป็นก็ว่าง่าย ถ้าผู้หัดก็ยาก
นี่นะครับ วิธีการสอดนะครับ อืม <laughs>
ต่อค่ะ
ครับ หนาดีเนาะ
เฮ็ดให้สมราคา นั้น <chuckles>
มันหนาเด้เพราะว่ามันสิ สมราคาเงิน
จ้ะ
30 บาทเนี่ย
30 บาทก็จะบาง
อ๋อ
บาง
อันนี้จักบาทก่อนเนี่ย
อันนี้50
50 บาท
ค่ะ
50 บาทก็หนาเนาะ
ค่ะ40ก็เราก็เฮ็ดบางกว่านี้เอาไปส่งเพิ่น
อ๋อ ตามราคา
ค่ะ <chuckles> ตามราคา
<laughs> ตามราคาสั่งได้ครับผม <laughs> ตามราคาเงิน
แพงก็แพงนะคะ
นี่คืออุตสาหกรรมขนาดครอบครัวนะครับ <laughs> การทำไม้กวาด นะครับนี่คือต้นหญ้าเด้อครับนี่ ต้นหญ้างามๆเลยนะครับนี่เรามาตัดเอาเนาะ งามโอสัวเลยนะครับ หญ้าสวยๆอันนี้ตัดแล้วนะครับ
หลายขั้นตอน
นี่นะครับโอ้หลายขั้นตอนอยู่
<chuckles> ไม่ให้
อันนี้คือเฮ็ดบ่ทันแล้วอันนี้คือแล้วแล้วนะครับนี่ แล้วแล้ว การถักการทอแบบ โอ้แน่นโปกเลยครับนี่แน่นโปกเลยนะครับบ่ มีคำว่านิ่ม <laughs> นะครับ แข็งแรง เฮ็ดง่ายๆแน่เนาะ
ช่วงนี้ ความอดทนอีหลีเฮ็ดได้พี่
ฮะ
มันจะคายดอกเนาะ
สิคายติ
อืม เราต้องไปตีฟาดขี้มันออกก่อนอีก
อ๋อ ดอกหญ้าแต่ต้นสูงเนาะ
แม่น
ต้นสูงต้นใหญ่ต้นมัน ส่วนมากสิเกิดนำเขาบ่ฮึ
แม่นค่ะ
ผมว่าเห็นนำเกิดนำมันตีนเขา
เชียงใหม่เชียงรายน่ะปูหลาย
หลายหญ้านี่ เหล็กเสียบก็เฮ็ดพิเศษได้ครับเฮ็ดเป็นแบบพิเศษมันมีร่องเข้าไปนะครับ เสียบไปปุ๊บมันสิมีร่องแล้วก็เอาเสือกนี่ล่ะ แหย่เข้าไปตามร่องมันนะครับ มันสิแหย่ได้ไว บ่แม่นเหล็กธรรมดาเด้อ <laughs> ถ้าเหล็กธรรมดามันสิแหย่ไปมันสิแหย่ยากเนาะ
แม่น
เฮ็ดเป็นร่องนะครับเฮ็ดเป็นร่อง ระวังแทงมือเจ้าของอะนะ แทงบ่แทงมือเจ้าของบ่
เคยอยู่ <laughs>
<laughs>
เคยอยู่มันก็พลาดได้เนาะ
เออ <laughs> โอเค <laughs> ดึงให้แน่นเลยเนาะ
อืม
<coughs> เป็นวิชาอีกวิชาหนึ่งเด้อครับนี่วิชา <laughs> การเฮ็ดไม้กวาดนะครับ การทำไม้กวาด แบบ ว่าง่ายก็ง่ายเนาะว่ายากก็ยาก <laughs> นี่ เฮ็ดเป็นแผงออกมาแผง ครับตัวนี้กบบ่
ใบมีด
มีดฉีกเส้นให้มันเป็นเส้นนะครับนี่นะครับเอาตัวนี้ล่ะเอามาซอย ซอยเส้นให้มันเป็นบางๆเส้นน้อยๆนะครับ นะฮะเป็นวัสดุในการที่จะทำไม้กวาด นะฮะเอาตัวนี้เป็นใบมีด ในการซอย เส้นเล็กๆนะครับ ใส่พลาสติกนี่แหละครับ พลาสติกรัดของนี่แหละครับ มั่นคงดีนะครับ
มาหนูสิสีให้เลย
ฮะ เอามาสีกันก็ได้ <laughs> เป็นการสาธิตด้วยครับการซอย เส้นบางๆ อ๋อเดี๋ยวบนทางนี้ นี่นะครับ โอ้ คล้ายๆ เราเฮ็ดตอกนี่เนาะ คือตอก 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 มันสิเสมอกันเปี๊ยบเลย ใช้ตะปูกับใช้ สิเป็นใบคัตเตอร์แหละครับผม ใบมีดใบคัตเตอร์แหละครับ
มีดแล้วสอเล็กน้อยก็ได้อันละบาท
เออ อันละบาท <laughs> ง่ายๆ ดีนะ นี่แหละคือ ภูมิปัญญาไทบ้านเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม <laughs> เออ
เส้นหนึ่งก็จะได้ 6 เส้น
นี่ประมาณ 6 เส้นเนาะ จ้ะ เนี่ย ง่ายดีนะครับ <laughs> โอ้ คล้ายๆ ตอกนี่ละเว้ย <laughs> ครับ